สวัสดีครับ พบกับ Whatphone TV บน YouTube กันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาพบกับ Samsung Galaxy Note Edge นะครับ รุ่นใหม่นะครับ เป็นรุ่นที่เปิดตัวพร้อมกับ Galaxy Note สี่ แต่ว่ายังไม่มีวางจำหน่ายในประเทศไทยนะครับสำหรับรุ่นนี้จะเป็นเครื่องนอกนะครับ จากประเทศเกาหลีที่เราไปได้กันมานะครับ มาดูตัวเครื่องกันก่อนดีกว่านะครับ ตัวเครื่องจะมีขนาดหน้าจอ ห้าจุดหก นิ้วนะครับ แล้วก็มีความมีจอโค้งนะครับของ Edge screen ด้านล่างนะครับ มีพอร์ต Micro ยู เอส บี ช่องเสียบปากกา S Pen นะครับ ด้านขวามีปุ่มปรับอ่าด้านซ้ายนะครับ มีปุ่มปรับระดับเสียงสนทนา ด้านบนมีปลดปุ่มล็อกและปลดล็อกตัวเครื่องนะครับ แล้วก็ช่องต่อชุดหูฟังขนาด สามจุดห้า มิลลิเมตรนะครับ ด้านขวาก็เป็น Edge screen นั่นเองนะฮะ เดี๋ยวมาดูด้านหลัง ด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นฝาหลังพร้อมกับวัสดุหนังสังเคราะห์แบบ Note สี่ นะฮะ กล้อง สิบหก ล้านพิกเซล แฟลช แอล อี ดี นะครับ แล้วก็มี Fingerprint นะครับ โลโก้ Samsung ลำโพง speaker นะครับ มาดูส่วนของ Edge Screen กันดีกว่านะฮะ Edge Screen สามารถใส่ไอคอนต่างๆได้นะครับ ที่เราต้องการเรียกว่าเป็นเมนูลัดเลยก็ได้นะครับ แล้วก็มี panel ต่างๆให้ใช้งานนะครับ สามารถเปลี่ยนไปได้เรื่อยๆ Edge Screen นะครับ ก็จะมีเครื่องมือมาตรฐานนะครับ ที่มาให้ใช้งานกันก็คือไม้บรรทัด มีหน่วยเป็นเซนติเมตรกับนิ้วนะครับ นาฬิกาจับเวลา นาฬิกานับถอยหลังนะครับ ไฟฉาย นี่นะฮะ ไฟฉาย และก็บันทึกเสียงนะครับสำหรับเครื่องมือนี้ก็เวลาเรียกใช้ก็สามารถ ปาดมาทางนี้ได้เลยนะครับ ปาดลงมา แล้วก็เวลาไม่ใช้ก็เก็บขึ้นไปนะครับ เมื่อปาดขึ้นมาตรงนี้ก็จะเป็นเรียกปุ่ม Setting ของ Edge Screen นะครับ เราสามารถจัดการ Panel ต่างๆ ได้นะครับ ว่าจะใช้หรือไม่ใช้งานอะไร แล้วก็หากต้องการเพิ่มเติมนะครับ ก็ไปดาวน์โหลดได้ที่ Galaxy App นะครับ จะมีส่วนของ Edge Screen Edge Panel มาให้เลือกใช้นะครับ ก็จะมีเกมของ Edge Screen ให้ด้วยนะฮะนอกจากนี้ก็จะเป็นเมนูการตั้งค่าอื่นๆนะครับ Edge Screen Text ก็จะเป็นข้อความที่จะให้เราตั้งค่าเวลาใช้งานแอปอื่นๆนะครับ Edge Screen ก็จะเป็นแถบสีดำแล้วก็มีข้อความอยู่ เวลาเราต้องการที่จะใช้งาน Edge Screen นะครับ ก็ปาดขึ้นมานะฮะ อย่างนี้ Edge Screen ก็จะขึ้นมา เราสามารถเรียกเมนูลัดต่างๆได้นะครับ เข้าไปใช้งาน ข้อมูล รายชื่อนะฮะ แล้วแต่จะใช้งานอะไรก็ได้สำหรับในส่วนของรายละเอียดอื่นๆนะครับ ติดตามได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท whatphone ดอท ที วี ครับ